นี่นะจ๊ะ ขอบอกว่า นางไม่นอนในกรงนะจ๊ะ นางจะนอนที่นอนค่ะ พี่ชีฟองครับ เดี๋ยวตีสามแกก็ต้องตื่น ไปฉี่ไปขี้ครับ ถ้าไม่พาไป บ้านแตกครับ นิสัยนางคือขี้อ้อน ถ้าไม่มีใครเล่นด้วย นางเหงานะ นอนแอบไม่ไม่เอาใครเลย